วันนี้นะครับร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะครับ มาจำหน่ายรถไถคูโบต้า L4018 นะครับ ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ดูสภาพการไถครับดูสภาพเครื่องยนต์นะครับนี่ครับ เหมือนรถใหม่เลยครับ ร้านนี้ถูกใจมากครับจัดหนักจัดเต็มนะครับ สินค้าใหม่ๆเลยนะครับ จัดให้ทุกอย่างครับสุดยอดครับวรทิพย์แทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับ ดูนะครับรถไถ สุดยอดครับร้านนี้ครับใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ จำหน่ายรถไถคูโบต้า ยันม่านะครับ อุปกรณ์ นะครับ หลายอย่างครับ อยู่ที่กำแพงเพชรนะครับส่ง นะครับได้ทั่วประเทศนะครับ สุดยอดครับ ต่อรองได้แบบสบายใจครับ เจ้าของร้าน พูดสบายครับ ง่ายๆนะครับดูลักษณะการไถนะครับ สุดยอดเลยครับ เหมือนรถใหม่เลยนะครับ เหมือนรถใหม่เลย คุณภาพ 1,000% เลยครับ ดูลักษณะการไถนะครับ ดูสภาพรถนะครับ ยังอีกหลายคันครับ อีกหลายคันมาก ดูร้านนะครับ อีกหลายคันมากเลย สุดยอดครับ